มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ นะ เป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า ความทุกข์ หรือความสุข นะ ความสุขที่มันเกิดนะ มันก็อยู่กับเราไม่นาน ส่วนความทุกข์ที่เกิด นะมันก็อยู่กับเราไม่นาน นะ เพราะนี่คือความจริงของธรรมชาตินะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วย่อมดับไป แต่โดยเฉพาะความทุกข์ที่เกิด แล้วเรารู้สึกว่ามันอยู่กับเรานานๆเป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะเราไปคว้า ทุกข์ที่มันดับไปแล้วล่วงไปแล้วเนี่ย มาเป็นทุกข์ใหม่ ในอำนาจของสิ่งที่เรียกว่าฉันทะ เรามีฉันทะในความทุกข์ที่ดับไปแล้ว เอามาปรุงแต่งต่อจนกลายเป็นทุกข์ เกิดขึ้นใหม่ มันเลยเป็นทุกข์ใหม่ แต่เป็นเรื่องเดิมๆเป็นทุกข์เรื่องเดิมๆนะแต่เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ นะนี่คือความเป็นจริงถ้าเราเข้าใจในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจว่าสุข ทุกข์ มันแค่ชั่วคราว มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันก็ดับไปเป็นธรรมดานะ ถ้าเราทราบความเป็นจริงอย่างนี้เนี่ย เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่น นะ ในความเป็นสุขในความเป็นทุกข์นะเพราะมันเกิดขึ้น มันย่อมแปรเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของมันแล้วมันก็ดับไปเป็นธรรมดา นะ เพราะฉะนั้นเวลาสุขเกิดนะก็อย่าสุขจนเกินประมาณ นะเมื่อทุกข์เกิดก็อย่าทุกข์นะจนเกินประมาณให้เข้าใจความเป็นจริงของเขา และเราก็จะเข้าใจว่า จะสุขจะทุกข์ มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับจิตเราได้ถ้าเรารู้ความเป็นจริงของเขา แค่เกิดขึ้น ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงนะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในมันนะมันก็เกิดมันก็ดับ นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ นะขอติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญนะให้กดติดตามด้วยครับ